สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องบอล คนเมืองหริภุญชัยนะครับ วันนี้ผมก็มีกล่องพัสดุนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มเช่าบูชาพระมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เปิด พร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ผมเช่ากล่องสุ่มได้มานี่ได้ พระอะไรมานะครับ วันนี้ จะมีของ หลวงพ่อท่านไหนบ้างนะครับ อันนี้นะครับผมสั่งมาจาก เชียงใหม่นะครับ อันนี้นะครับเชียงใหม่ผมสั่งมาจากเชียงใหม่นะครับหนองปลาคั่งเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นที่อยู่ของผมนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ เดี๋ยวครับเรามาเปิดกัน พร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาช่วยกันดูนะครับ มาช่วยกันดูนะครับเพื่อนๆว่า ผมจะได้อะไรมั่งในกล่องนี้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ โอ้โหมาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆอะไรครับนี่จะมีพระหรือเปล่าครับ มาดูกันนะครับ พระครับ อันนี้มี3องค์นะครับ มี3แล้วนะครับ ผมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ3อันนี้ก็อีก3นะครับ1 2 3นะครับ อันนี้หนักหน่อยครับอันนี้หนักหน่อยครับ สีหนักๆครับ โอ้นี่3กล่องนะครับ นี่เป็นกล่องครับ นี่นะครับ นี่นะเพื่อน9องค์นะครับเดี๋ยวเรามาเปิด กันนะครับ ผมจะมาเปิดที่เป็นกระดาษ ทิชชู่ห่อมาก่อนครับ องค์นี้เบานะครับเบาน่าจะเป็นเนื้อผงแน่เลยครับ โอ้โหอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เห็นไหมครับท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ เป็นท้าวเวสสุวรรณของ ครูบา วัดบ้านฟ่อนนะครับวัดบ้านฟ่อนเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณของ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของครูบาดวงดียติโกวัดบ้านฟ่อนนะครับ นี่ถือว่าสวยนะครับเนี่ยหายากนะครับ ท้าวเวสสุวรรณตะกรุดเงินนะครับท้าวเวสสุวรรณตะกรุดเงินนะครับของครูบาดวงดีวัดบ้านฟ่อนนะครับ องค์แรกครับเพื่อนๆ เรามาดูองค์ต่อไปเลยว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมมาเปิดพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับให้เพื่อนๆช่วยผมลุ้นเลยนะครับเนี่ย อันนี้หนักๆนะครับน่าจะเป็นเนื้อโลหะอะไรนะครับ ช่วยกันลุ้นครับ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็น ครูบาอินตานะครับครูบาอินตาวัดวังทองจังหวัดลำพูนนี่นะครับอ๋ออยู่ใกล้แถวแถวบ้านผมครับ อันนี้รุ่น3นะครับอันนี้รุ่นสร้างกู่นะครับสร้างกู่ รุ่นสร้างกู่นะครับ อันนี้เป็นครูบาอินตาวัดวังทองจังหวัดลำพูนนะครับ เหรียญที่2นะครับ มาดูองค์ที่3นะครับองค์ที่3ก็น่าจะเป็นเนื้อโลหะครับหนักๆครับน่าจะเป็นเนื้อโลหะ จะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับองค์ที่3เป็นหลวงพ่ออะไรครับ โอ้โหองค์ที่3นะครับองค์ที่3ไม่ใช่พระนะครับ องค์ที่3ไม่ใช่พระนะครับเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับอ๋อปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ ด้านบนนี้ต่อโค้ดด้วยนะครับปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ ปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ ปู่ฤาษีพรหมเมธเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับ ปู่ฤาษีพรหมเมธด้านนี้จะต่อโค้ดด้วยนะครับอันนี้เป็นปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ ปู่ฤาษีพรหมเมธ ด้านหลังจะเป็นอะไรครับ โอ้ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับ ด้านหลังเป็น พระศิวลีเดินดงนะครับข้างบนจะตอกเลขโค้ดไว้ด้วยนะครับอ๋อนี่ของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับเหรียญที่4ของเรานะครับ เหรียญที่3นะครับ มาดูองค์ที่ 4นะครับ องค์ที่ 4ก็น่าจะเป็นเนื้อโลหะครับ เพราะจะหนักๆหน่อยนะครับ โอ้สวยครับ ทองแดงผิวไฟครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ติดอยู่นี่นะครับครูบาดวงดีครับ วัดบ้านฟ่อนครับ ครูบาดวงดียติโกวัดบ้านฟ่อนนะครับ ด้านหลังเป็น โอ้ด้านหลังเป็นพระพรหมสีหน้านะครับ ด้านหลังเป็นพระพรหมสีหน้านะครับ ครูบาดวงดีท่านก็ เพิ่งจะมรณภาพไปสัก ประมาณ2 ปี 3 ปีนะครับ ก่อนที่ท่านมรณภาพอายุท่านก็ได้102 ปี103 ปีแล้วนะครับ ถ้าท่านอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ105 ปี106 ปีนะครับ อายุท่านนะครับ นี่นะครับโหเหรียญนี้สวยนะครับ ชอบครับ นี่ครับตอกโค้ดด้วยนะครับ เรามาดูที่ห่อมาก่อนนะครับ เดี๋ยวในกล่องเรามาดูด้วยกัน อันนี้เบาๆนะครับ อันนี้เบาๆน่าจะเป็น เนื้อดินหรือพระผงครับ เป็นอะไรครับ ขุนแผนครับ ขุนแผนแสนสถานนะครับ ขุนแผนนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนของครูบาดวงดียติโกวัดบ้านฟ่อนอีกแล้วนะครับ โอ้โหขุนแผนนะครับ ขุนแผนด้านหลังนี่จะเป็นตาปั๊ม ชื่อของครูบาแล้วก็จะฝังก้อนแร่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนก้อนแร่ครับ ด้านหน้าก็จะมีฝังแร่ฝังพลอยนะครับ คือจุดดำๆนี่นะเป็นแร่เป็นพลอยนะครับ โอ้ยอันนี้สวยครับผมชอบครับผมชอบ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับ นี่มาองค์ที่ 6ครับ องค์ที่ 6อันนี้ก็เบาๆนะครับ เบาๆเหมือนกันนะครับ โอ้โหขุนแผนอีกแล้วครับขุนแผนอีกแล้วครับ โอ้โหขุนแผนเบิ้ลติดกัน2องค์เลยนะครับ ขุนแผนถ้าเป็นแนวนี้ต้องเป็นของครูบา ดวงดีแล้วครับ แต่น่าจะคนละรุ่นกัน ใช่จริงๆครับ อันนี้ครูบาดวงดีวัดบ้านฟ่อนนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งตะกรุด ตะกัวนะครับ ฝั่งตะกรุดตะกัวด้านหลัง1ดอกนะครับ แต่เป็นขุนแผนเหมือนกันครับ ผมได้ขุนแผน2องค์นะครับ ชอบเลยครับ ผมชอบเลยครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ6องค์6เหลือ3แล้วนะครับ เหลือ3กล่องนะครับ เหลือ3กล่องนะครับ เหลือ3กล่อง นี่นะครับ นี่นะครับที่เรา อันนี้ที่เราเปิดกันไปเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ที่เราเปิดกันไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ ที่เราเปิดกันไป เรามาดูอีก3กล่อง 3กล่องครับอันนี้2กล่องนี้น่าจะซ้ำกันนะครับ น่าจะซ้ำกันเพราะว่าหน้ากล่องเหมือนกัน แต่กล่องนี้ไม่ซ้ำนะครับเดี๋ยวผมเปิด กล่องนี้ก่อนกันเลยนะครับ มาช่วยกันดูนะครับว่าจะเป็นอะไรครับในกล่อง ตึงตึงโอ้โห ขุนแผนอีกแล้วครับอันนี้เป็นขุนแผน อันนี้เป็นขุนแผนมหาลาภครับ รุ่นไตรมาส รวยรับทรัพย์นะครับของพระอาจารย์เสถียร ทิตะเทมโมนะครับ ทิตะธัมโมวัดบ่อกลาง พระอาจารย์เสถียรวัดบ่อกลางสัมปะตองเชียงใหม่นะครับ นี่ครับขุนแผน ขุนแผนพระอาจารย์เสถียรนะครับ พระอาจารย์เสถียรวัดบ่อกลางเชียงใหม่ก็ท่านก็มีชื่อเสียงนะครับ ทางภาคเหนือดังนะครับ ขุนแผนมหาลาภนะครับ นี่ครับด้านหลัง พระอาจารย์เสถียร จะปั๊มมาเลยครับ พระอาจารย์เสถียรนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆของท่านออกวัดมาเลยนะครับ โอ้ยถือว่าผมชอบนะครับ ขุนแผนพระอาจารย์เสถียร เพื่อนๆไป search ดูใน Google ใน นี่ได้นะครับ พระอาจารย์เสถียรวัดบ่อกลาง นี่ก็อีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้ยเหมือนกันครับ เหมือนกันครับ ขุนแผนพระอาจารย์เสถียร แต่จะเป็นคนละรุ่นนะครับ อันนี้จะไม่มีตะกรุดนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีตะกรุด ด้านหลังก็คล้ายๆกันจะไม่มีตะกรุด เดี๋ยวผมเอามา เปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่คนละพิมพ์นะครับ รุ่นเดียวกันแต่คนละพิมพ์นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ รุ่นเดียวกัน แตกต่างกันคนละสีคนละสีนะครับ คนละพิมพ์นะครับ อันนี้จะมีตะกรุด1ดอก แต่อันนี้อีกองค์หนึ่งท่านจะไม่มีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูด้านหลัง นี่ครับ เพื่อนๆดูด้านหลัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าสนใจอยากได้องค์ไหนเพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้นะครับ นี่เป็นมหาลาภนะครับ นี่ด้านหลัง อันนี้เป็นสายเหนือนะครับ สายเหนือสายแรงนะครับ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆมาลุ้นกันครับ ว่ากล่องนี้คืออะไรครับ เปิดยากหน่อย โอ้โห มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ปู่ท้าวเวสนะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทรงนี้รู้เลยครับ อันนี้ของที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมอ่านเอานะเพื่อนๆ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่ออิฐครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปี 2562 นะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปี 2562 นะครับ อันนี้ของหลวงพ่ออิฐ นี่ผมจะแกะด้านหลังให้เพื่อนๆชมได้ไหมเนี่ย รอแป๊บนะครับ แกะมาแล้ว อันนี้เป็นหลวงพ่ออิฐท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ นี่นะครับ ปีนี้สายยักษ์มาแรงนะครับ ปีนี้ โอ้ยด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ สวยครับเพื่อนๆ ก็ถือว่า มาลุ้นกับเพื่อนๆก็ถือว่าโอ้ก็ถูกใจผมมากเลยครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นที่เราลุ้นมาด้วยกันวันนี้นะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สององค์บนอันนี้จะเป็นหลวงพ่ออิฐวัดจุฬานะครับท้าวเวส อันนี้ก็เป็นท้าวเวสของครูบาดวงดียติโกวัดบ้านฟ่อนนะครับ ส่วนขุนแผนสององค์นี้เป็นของพระอาจารย์เสถียรวัดบ่อกลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อนๆไป search ดูใน Google ได้เลยนะครับ หลวงพ่อที่ผมพูดมานะครับ นี่ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกับผมนะครับ ผมชอบนะครับ เป็นพระเครื่องอะไรเงี้ย ผมก็ชอบ เพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าอยากได้ไปบูชาก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณเพื่อนๆและที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ